การแสดงธรรมปฏิสันถารในวันนี้เป็นวาระ ที่จะต้องมาทำหน้าที่ตามสมควรแก่เวลา ประมาณสิบนาที ทางพิธีกรท่านก็ได้กล่าวถึงเรื่องงานต่างๆในวัดศรีของเรา อีกประมาณ ห้าหกวัน เจ็ดวันนี้ก็ถึงวันสำคัญอีกวันหนึ่งวันที่ห้า ก็จะมีในรายการนั้นก็จะมีจะนำองค์พระศรีวลีมาประดิษฐาน ในวันนี้ก็จะได้นำเรื่องของพระศรีวลีมากล่าวไว้ใน ตอนนี้เล็กน้อยพอเป็นเครื่องประดับสิริปัญญา ซึ่งท่านพระศรีวลีนี้ก็เป็นพระอริยสาวกองค์หนึ่งในแปดสิบองค์อสีติ องค์ที่หกสิบหก ประวัติของท่านโดยย่อพอสังเขปในเวลาอันจำกัดนี้ก็คือว่า เป็นโอรสของพระนางสุปวาสา ผู้เป็นราชธิดา ของพระราชาผู้ครอง เมืองโกลิตะโกลิยะ เป็นญาติฝ่ายมารดา ในอดีตชาติท่านเคยเป็นพระราชา ได้ยกทัพไปปิดล้อมเมืองเมืองหนึ่งเป็นเวลานานถึงเจ็ด เจ็ดวันเจ็ด เจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดวันตองสามข้อเจ็ดเนี่ย <coughs> ทำให้ประชาชนในเมืองนั้นได้รับความลำบากเป็นอันมาก ฉะนั้น เมื่อเกิดมาในชาตินี้โดยวิบากผลแห่งกรรมนั้น ทำให้ท่านต้องอยู่ในพระครรภ์ของมารดานานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวัน แต่ตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่ในพระครรภ์นั้น ชาวเมืองได้นำลาภสักการะมาถวายมากมาย และตอนใกล้ประสูติพระราชมารดาเจ็บปวดอุทรเจ็บท้อง ได้รับทุกขเวทนาอย่างหนักจึงขอให้พระสวามี ไปกราบทูลขอพรจากพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงทราบความประสงค์ของพระนางจึงได้ทรงประทานพรว่าขอให้นางสุปวาสา พระราชธิดาแห่งเจ้าโกริยะ จงมีความสุขปราศจากโรคาพยาธิประสูติโอรสหาโรคภัยไม่ได้เถิด เมื่อพระนางได้รับพรของพระพุทธองค์จากพระสวามี ที่กล่าวบอกต่อ ให้ทราบเช่นนั้นแล้วก็เกิดปิติโสมนัสทำให้สามารถบรรเทาทุกขเวทนาให้หายไป แล้วได้ประสูติโอรส จากพระครรภ์โดยง่ายดายประดุจดังเทน้ำออกจากกระบอกไม้ไผ่โดยปลอดภัยไม่มีอันตรายใดๆเลย บรรดาประยุรญาติเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นจึงขนาน นามว่าศรีวลีกุมาร แล้วได้ถวายมหาทานตลอดเจ็ดวัน โดยกราบนิมนต์ พระพุทธเจ้าพร้อมพระสาวกมารับภัตตาหาร สีวลีกุมารนั้น แม้จะมีอายุเพียงเจ็ดวันเจ็ด เจ็ดวันเท่านั้นแต่กลับมีพลานามัยแข็งแรงเหมือนอายุเจ็ดปีเชียว ทั้งได้ขวนขวายช่วยกรองน้ำกรอกน้ำใส่ขวดเพื่อช่วยพระภิกษุสงฆ์ และอังคาถวายภัตตาหารตลอดเวลาในขณะที่กำลังทำกิจช่วยพระภิกษุสงฆ์อยู่นั้นท่านพระสารีบุตรเถระเห็นว่า กุมารศิวลีนี้มี character เป็นผู้ที่มีแววฉลาดมีความภาคเพียรพยายาม จึงถือโอกาสชักชวนให้ออกบวช เมื่อได้รับอนุญาตจากพระราชบิดามารดาแล้ว ก็กลับ สู่พระอารามพร้อมกับพระเถระทั้งหลาย ก่อนบวชพระเถระได้สอนให้พิจารณาตะจะปัญจกกรรมฐาน มีเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสาให้ว่ากลับไปกลับมาอนุโลมปฏิโลมก็คือผมขนเล็บฟันหนัง ทั้งห้า ให้เห็นว่าเป็นของไม่สวยงามสกปรกไม่ควรยึดติดและไม่ควรหลงไหลในสิ่งเหล่านั้น ศิวลีกุมารได้ฟังแล้วพิจารณาไปตามคำสอนนั้น เมื่อมีดโกนจรดลงครั้งแรก ได้บรรลุโสดาบันครั้งที่สองบรรลุสกทาคามีครั้งที่สามบรรลุอนาคามี ครั้งที่สี่สุดท้าย พอปลงผมเสร็จก็บรรลุพระอรหัตผลนั่นแหละ หลังจากบวชแล้วเป็นที่เคารพเลื่อมใสของมหาชนอย่างมากพุทธบริษัทต่างนำปัจจัยมาถวายไม่ขาดสาย ทำให้ภิกษุสงฆ์ไม่ลำบากเดือดร้อนเช่นในคราวที่พระพุทธเจ้า พร้อมคณะ สงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จไปเยี่ยมพระเรวตะ ที่ป่าไม้ตะเคียนแม้ระยะ ทางกันดารลำบากมากนะโยม ด้วยภิกขาจารอาหารการบริโภคขบฉันน้ำดื่มอุปสรรคมากมายในการเดินทางไกลแต่พระภิกษุสงฆ์ไม่ลำบากเลยเพราะบารมีของพระศรีวลีเถระ แม้แต่เทวดา อมนุษย์ทั้งหลาย ก็น้อม ลาภสักการะมาถวายเป็นประจำ ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงยกย่อง แต่งตั้งเป็นเอตทัคคะว่า ท่านมีลาภยืนยงเป็นผู้มีลาภสักการะมากกว่าภิกษุในรุ่นเดียวกัน เชื่อมโยงไปถึงสาวกอีกรูปหนึ่งที่เป็นมหาสาวกในแปดสิบองค์ก็คือพระเรวัตะ อันดับที่เรียงในอนุพุทธประวัติอันดับที่หกสิบห้า พระศิวลีลีนั้นหกสิบหก เรวัตะ ซึ่งเป็นน้องชายของพระสารีบุตร ครั้งหนึ่ง ในครั้งนั้นนายเรวัตะมานพ เสร็จจากพิธีแต่งงานกับเจ้าสาวแสนสวยผู้มีฐานะ ใกล้เคียงกัน ได้เคลื่อนขบวน กลับสู่เรือนหอ โดยให้เรวัตะเจ้าบ่าว นั่งรถคันเดียวกัน ในระหว่างทางเจ้าบ่าวได้ออกอุบาย ทำทีว่าปวดท้อง และต้องการจะทำสรีรกิจส่วนตัว จึงขอให้หยุดรถ จากนั้นก็ถือโอกาสหลบหนีไปเลย ไปจนถึงที่พำนักของภิกษุสามสิบรูปเข้าไปขอบวช หมู่ภิกษุสงฆ์เหล่านั้นทราบว่า ท่านเป็นน้องชายสุดท้องของพระสารีบุตรเถระ จึงได้บวชให้ตามต้องการ เพราะก่อนหน้านั้นพระเถระสารีบุตรพี่ชายได้เคยไปสั่งไว้ว่าถ้าเรวตะ น้องชาย ของผมมาขอบวช จงบวชให้ทันทีไม่ต้องขออนุญาตจากบิดามารดาเพราะบิดามารดาท่านเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นเอง แต่เนื่องจากเรวตะขณะนั้นมีอายุเพียงสิบแปดปีเท่านั้นยังไม่ครบกำหนดที่จะบวชพระได้ จึงให้บวชเป็นสามเณรไปก่อนอยู่กับพระอุปัชฌาย์ครั้นอายุครั้นอายุยี่สิบปีจึงบวชเป็นภิกษุ เมื่อบวชแล้วท่านคิดว่าหากอยู่ที่นี้เกรงว่าพวกญาติฝ่ายเจ้าสาวจะตามมาพบเข้าจึงขอลาอุปัชฌาย์เพื่อไปบำเพ็ญภาวนาภาคเพียรอยู่ที่ป่าไม้ตะเคียน ซึ่งอยู่ห่างจากที่เดิมสามสิบโยชน์ ในที่แห่งนั้น ท่านได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก ภาคเพียรอย่างยวดยิ่งในที่สุดก็บรรลุอรหัตผลในพรรษาแรกนั่นเองโยม ฝ่ายพระสารีบุตรเถระ พระพี่ชายได้ข่าวว่าพระเรวตะน้องชายได้บวชเป็นภิกษุแล้วจำพรรษาอยู่ที่ป่าไม้ตะเคียน มีความประสงค์จะไปเยี่ยมจึงเข้าไปกราบทูลลาพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสกับพระเถระว่าตถาคตก็จะไปด้วย ครั้นถึงเวลาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้พาภิกษุ สงฆ์สาวกห้าร้อยรูป เดินทางไกล เพราะในหมู่ภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูปนั้นยังไม่มีภิกษุที่สำเร็จทั้งหมดนะมีพระปุถุชนด้วยจึงไม่สามารถเหาะเหินเดินหาวไปได้จึงเดินทางไปด้วยเท้าเมื่อไปถึงทางแยกสองแพร่งพระอานนท์กราบทูลว่า ทางเส้นหนึ่งเป็นทางอ้อมไกลประมาณหกสิบโยชน์มีมนุษย์อาศัยอยู่บริเวณข้าวปลาอาหารก็สะดวกสบายในการเดินทางส่วนอีกทางหนึ่งเป็นทางตรงระยะเวลาประมาณสามสิบโยชน์แต่เป็นที่อยู่ของพวกอมนุษย์และเป็นเส้นทางที่ลำบากด้วยการภิกษาจาร พระพุทธเจ้าตรัสถามว่าสีวลี บุตรของเรามาด้วยไหมท่านพระอานนท์กราบทูลว่าพระสีวลีก็มาพระเจ้าค่ะ จึงรับสั่งว่าให้ไปทางตรงสามสิบโยชน์ก็แล้วกัน เพราะทรงทราบว่าพระสีวลีเป็นที่รักใคร่ของอมนุษย์และเทวดา ภิกษุทั้งหลายจักไม่ลำบากในการเดินทางไกลไม่เดือดร้อนด้วยภิกษาจารและอมนุษย์ก็จะไม่มาเบียดเบียนเพราะได้อาศัยบารมีของพระสีวลีนั่นเอง ฝ่ายพระเรวตะทราบล่วงหน้าว่าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกใกล้เข้ามาใกล้จะถึงแล้ว จึงเนรมิตป่าไม้ตะเคียน ให้เป็นพระคันธกุฎีเพื่อเป็นที่พำนักอาศัยของพระพุทธเจ้าพร้อมกับเนรมิตทางเดินจงกรมที่พักกลางวันกลางคืนให้พร้อมสรรพประมาณห้าร้อยห้องตามจำนวนพระสาวกที่เสด็จตามที่ตามเสด็จ แล้วออกไปต้อนรับปฏิสันถารต้อนรับนำเข้าสู่ที่ประทับ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณที่แห่งนั้น พร้อมด้วยพระสาวกนานพอประมาณสามสิบวันคือหนึ่งเดือนนั่นเองก็เสด็จกลับ พระขทิระวนิยเรวตะชื่อยาวไปหน่อย พระเถระเจ้าจึงคลายฤทธิ์ ทำให้สถานที่ตรงนั้นกลับกลายเป็นป่าไม้ตะเคียนเหมือนเดิมน่าอัศจรรย์ พระเรวตะเถระนั้น ด้วยเหตุที่ท่านมีความสันโดษความพอดีอาศัยอยู่แต่ในป่าไม้ตะเคียนเป็นประจำภิกษุทั้งหลายจึงมักเรียกท่าน ว่าพระขทิระวนิยเรวตะขทิระแปลว่าแปลว่าไม้ตะเคียนวนิยะแปลว่าป่า เมื่อไปสมารวมกันเข้าก็เป็นขทิระวนิยเรวตะแปลว่าพระเถระผู้อาศัยอยู่ป่าไม้ตะเคียนนั่นเอง พระพุทธองค์ทรงยกย่องท่านไว้ในตำแหน่งเอทัคคะในด้านผู้อยู่ป่าเป็นวัดครั้นดำรงอายุสังขารพอประมาณพอสมควรแก่อัตภาพแล้วก็นิพพาน สวัสดี
สาธุ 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 อนุโมทามิ